คุณกัญญาพูดภาษาไทยได้
ได้ได้น้อยค่ะ
ได้ได้โอเค
ค่ะค่ะ
ค่ะ
กัญญาเพราะว่าเกิดเดือนกันยาใช่ไหม
ค่ะค่ะฉันก็เดือนกันยาค่ะ
ครับผม
อ๋อค่ะ
ใครพูดไทยเก่งกว่ากัน
เก่งที่ เก่งที่สุดก็เป็นลูกชายค่ะ
อ๋อลูกชาย
อ๋อ
ลูกชายเก่งที่สุดโอเค
ลูกชายพูดเก่ง
ค่ะ
แต่เห็นบอกว่าคุณกัญญาแบบเขียนอ่านอ่านภาษาไทยได้ด้วย
เขียนเขียนได้อ่านได้
โอ้
ว้าวคิด
ค่ะ
โหเขียนได้อ่านได้ด้วย
ได้อ่าน ครับ
โค้ชเขียนได้ไหมคะอ่านได้ไหมคะ
อ๋อขอโทษครับยังครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งซึ่งในวันนั้นเหมือนกับเพื่อนบอกว่านัดมากินข้าวกันนัดไปกินข้าวกันนะคะซึ่งวันนั้นคุณกัญญาก็เพิ่งเจอโค้ชเชครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเราเริ่มรู้สึกพิเศษเลยไหมคะพอเจอเสร็จปั๊บ
ก็รู้สึกเป็นเฉยๆค่ะ
อ๋อยังเฉยๆวันแรกเฉยๆ
ค่ะค่ะค่ะ
เขาขออีเมล คุณกัญญา
ค่ะค่ะ
ผมก็อยากรู้ว่าก็เขาเป็นไงบ้างครับเพราะว่าวันแรกก็ก็ไม่รู้ครับเป็นแค่คุยนิดนึงนิดนึงเพราะผมส่งอีเมลก็อยากรู้ว่าก็ต้องอยากรู้เรื่อง
กินข้าวก่อนค่ะ
detail มากกว่านี้เพราะฉะนั้นก็
ทำความรู้จัก
อืม
เขาอยากรู้จักมากกว่านี้ครับ
แล้วคุณแล้วคุณกัญญารออีเมลเขาไหม
กับบางวันก็หล่อค่ะ
อ๋อครับครับ ก็ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่รอครับเขาไม่ไม่สนใจครับแต่ว่าตอนนี้วันนี้พูดความจริง เขาบอกว่าวันนั้นก็ไม่รอไม่สนใจ
แล้วนาน
อืมอืม
นานคุยกันนานไหมคะกว่าจะตกลงใจว่าอ่ะและเป็นแฟนกัน
ประมาณคิดว่าประมาณสามเดือนสี่เดือนครับ
เออเนี่ยคะอะไรทำให้รู้สึกว่าคนนี้ใช่
อ๋อก็ฉันดูว่าความจริงใจ
อืม
ด้วยแล้วก็ก็รอด้วย
เออ
แล้วก็ก็เวลามาที่ไทยก็ตั้งใจดูแลด้วย
อ่า
อ
ก็เลย
ค่ะ
๋อค่ะตอนนั้นคบกันนานไหมคะกว่าจะแต่งงาน
ประมาณปีกว่าครับประมาณปีก็เกือบสองปีครับ
ในวันที่ตัดสินใจว่าจะมาอยู่เมืองไทยแล้ว โค้ชเชดีใจมากไหมคะ
ก็ดีใจจริงๆครับเขาก็เป็นน่ารักคือปกติหนึ่งปีก็ผมก็ไปเมืองนอกประมาณครึ่งครึ่งปีครับ
ใช่ใช่เวลา
เพราะฉะนั้นก็เขาอยู่คนเดียว
ค่ะ
เขาก็ดูแลคนเดียวลูกเขาดูแลลูกชายคนเดียวแล้วก็เขาก็เขาเรียนภาษาไทยอ่านเขียน เขา เพื่อลูกชายครับเพราะว่าตอนที่อนุบาลลูกชายเป็นโรงเรียนไทยครับเป็นเรื่องการบ้านหรือก็มีอะไรเป็นหนังสือมาก็ต้องเขาก็ต้องต้อง
อ๋อ
คุณแม่ก็ต้องเรียนไปพร้อมกับคุณลูกด้วย
รู้ครับ ครับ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 
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนที่โรงเรียนไทยก็มีการบ้านทั้งหมดเป็นภาษาไทยหมดเลย
ภาษาไทยมาครับ
ค่ะ
ครั้งแรกโอ้ตกใจมากก็ต้องพยายาม
อืมครับ
อ๋อค่ะแล้วแล้วตรงคุณกัญญาคะตอนที่โค้ชเชจะต้องแบบว่าอยู่ในแคมป์ต้องไปฝึกซ้อมมีเวลาเจอกันน้อยมาก
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเรามีแอบน้อยใจไหมคะแบบโอ้ไม่เห็นมีเวลาให้กัน
เหงาอ่ะ
อืม
เลย
เสียใจด้วยก็เวลาก็อยากคุยเต้มีแข็งประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็คุยยากแล้วก็ติดต่อยาก
อืม ซึ่งโค้ชเชเองก็พยายามที่จะทำให้หนึ่งความสัมพันธ์ของเราไม่ห่างกันจนเกินไป
ครับครับ
เราทำยังไงบ้างคะพาคุณกัญญาไปด้วยไหมอ่า
ผมก็ต้องหน้าที่โค้ชเราก็ต้อง
ค่ะค่ะค่ะ
ต้องดูแลนักกีฬา แต่ว่า ผมก็บางทีก็เป็นชาติดีๆครับชาติเป็นอเมริกาเป็นออสเตรเลียเป็นอังกฤษก็ก็ดีๆก็ผมอยากอยากพาไปเป็นครอบครัวด้วยครับผมขอบคุณที่สมาคมกับคุณพี่มศรีบิกลผมก็บอกว่าขอก็พาไปเพราะว่าผมก็อยากให้ดูเป็นอ๋อสามีว่าไปเมืองนอกอ่ะไม่ใช่ไปเที่ยว
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไปเที่ยวก็ ต้องทำงานหนักก็ต้องดูแลนี่ก็เขาก็ดูดูดูเขาก็เริ่มเข้าใจผมด้วยครับผมเชื่อว่าถ้าสามีหรือผู้ชายก็ทำงานข้างนอกอ่ะถ้าที่บ้านก็ไม่ไม่สนับสนุนก็ไม่เข้าใจก็มันอะไรทะเลาะกันบ่อยก็น่าจะทำไม่ได้ครับลูกชายบางทีไม่สบายเขาโรงพยาบาลอันนี้มีอะไรก็ขึ้นเขาไม่ค่อยโทรผมครับเพราะว่าเขาไม่อยากเป็นผมห่วงอ่ะ
ทำไม่ได้
อ
เขาก็ให้หน้าที่เป็นเต็มที่เพราะฉะนั้นก็ผมขอบคุณเป็นสนับสนุนดี
ืม ค่ะ